ถ้าไม่หล่อนี่ไล่โหลงเลยนะ
ค่ะ อืม
อ่ะช่องต่อไปนี้นำพาท่านผู้ชมไปพบกับพระเอกลิเก อิงฟ้าลูกท่าเรือ แม่นามสกุลไพนอบาท <laughs> เร็วๆไปดูพระเอกลิเกเร็วๆ
มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อแสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว
เสียงวิงวอนอ่อนหวาน ขอทาน ศรัทธา แฟนเก่าไม่ได้มา ตั้งตาชมกระต่ายกระต่ายน้อยตัวนี้ ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักฝากใจ เหมือนกระต่ายไม้ จันทร์ แฟนถิ่นจีนไทย เหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ ฝากนักร้องรุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟน ตัวตายตัวแทนอย่ามองตายแสนต่ำซา ดังแล้วไม่เลิงเริงรา ดังแล้วไม่เลิงเริงรา ลืมชะตาต้อยต่ำผู้ชูชุบอุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้น ใจ แฟนทุกท่านเหมือนจันทราจากฟ้าข้าฝัน โอ้นายกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนจันทร์
เป็นถุงเลย ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจ ยังว่าง ได้ไหม ง่วงกันหรือยัง จำกันได้ไหม นี่แต่งตัวออกมาไอ้เกี้ยวหมาจำไม่ได้นะ เห่าใหญ่เลย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว โชว์เมื่อกี้นี้นะคะ ตั้งใจโชว์มากๆเลย เป็นเพลงที่ชอบมากๆในสมัย ในสมัยตอนเด็กนะคะ ก็ ชอบที่จะรำลองชอบที่จะร้อง ชอบที่จะเต้น แล้วก็ตอนเด็ก คุณตาคุณยายนะคะ ชอบพาไปดูหมอเอ่อหมอทำขวัญนาค แล้วก็ลิเก เราก็เคยมีความฝันว่าวันหนึ่งเราจะเป็นหมอทำขวัญนาค แล้วก็เป็นลิเกให้ได้ ซึ่งวันนี้ก็ คอมพลีทละทั้งสองอย่างนะคะ ชอบไหม ชอบหรือเปล่า <laughs> อยากได้เลยเหรอ ฮะ ได้ ได้หมดแหละ ตอนเนี้ย มาเหอะ มา ฮะ ได้ ยี่สิบก็ได้ ได้ใจ อันนี้คืออะไร ให้รูดเลยนะ เอาหมด ตอนนี้กำลังสร้างตัว นะคะ อ่ะ มีเพลงมาฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเดินมาใหม่นะจ๊ะที่รัก อ่ะ ถูกหวยด้วย อ่า ถ้าหน้าตายิ้มแย้มนี่ก็น่าจะถูกหวยใช่ไหม ใครนั่งก้มเดินมาแล้วนั่งก้มหน้านี่แสดงว่าวันนี้น่าจะโดนหวยกิน ขอบคุณคุณเลขาด้วยนะคะ อุ้ยตายแล้ว ขยี้หน่อยแบงค์มันยับ ด้านนู้นเห็นไหม ขอบคุณนะคะ อ่ะ มีเพลงมาให้ด้วยนะคะ เห็นขอกันใหญ่เลย เดี๋ยวเดินมาอีกมาเดี๋ยวเดินมาอีกใหม่ เอ้ย เดี๋ยวเดินมาอีกใหม่ เดี๋ยวเดินมาอีกรอบ ขอบคุณนะคะ ว้าย ใบหนึ่งก็ไม่ได้นะ เพลงนี้เห็นขอกันใหญ่เลย อยากจะให้ร้อง ก็เลยจะร้องให้ฟัง ร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะ ร้องได้รู้แล้วเหรอเพลงอะไร กรี๊ดนี่รู้หรือยังเพลงอะไร